นี่นะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องห้าแปดแปดสองเก้าเก้านะครับวันนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่จะมาสอนโปรเกมหมูนะครับขั้นตอนแรกให้กดไปที่ลิงก์ในคลิปผมก่อนนะครับเนี่ย ให้กดไปให้กดที่ลิงก์ในคลิปก่อน แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับขั้นตอนแรกก็ พิมพ์ชื่อเกมเข้าไปก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรเงินนะครับไม่ไม่ใช่มาโปรสปินนะครับผมจะมาโปรเงินนะครับน้องๆขั้นตอนแรกก็พิมพ์ชื่อเราใส่ก่อนนะครับเนี่ยชื่อผมชื่อคนฟ้านะครับ นี่นะครับเราก็พิมพ์ชื่อเราใส่ก่อนชื่อเกมนะครับ เคยพิมพ์ผิดขออภัยด้วยนะครับเนี่ย ขั้นตอนที่สองก็ กดที่ยี่ห้อโทรศัพท์นะครับว่าใช้ iOS หรือว่า Android นะครับ ส่วนผมใช้ iOS นะครับนี่นะครับสปินผมจะไม่เอานะครับผมจะเอาแค่เงินอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับจะเอาแค่ร้อยล้านพอนะครับว่ามันจะได้จริงไหม นี่นะครับแล้วก็กดปุ่มสีฟ้านะครับกดข้างบนนะครับ กดข้างล่างมันจะเอาสปินให้นะครับส่วนกดข้างบนมันจะเอาแต่เงินให้นะครับ นี่นะครับเราก็กดปุ่มสีเขียวรอมันเลยนะครับระหว่างรอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะครับคอมเมนต์ยี่ห้อโทรศัพท์ แล้วก็ชื่อเกมไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำให้นะครับเดี๋ยวนี้ผมทำให้แล้วนะครับสองร้อย สองร้อยคนนะครับ ยินดีด้วยกับสองร้อยคนเมื่อวานนี้สองร้อยห้าสิบคนนี่นะครับปุ่มสีเขียวขึ้นเราก็กดปุ่มสีเขียวนะครับ แล้วก็รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลิงก์มันจะเด้งเข้าเองนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆนี่นะครับลิงก์มันเด้งเข้าแล้วก็ รอมันโหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็รอก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือผมจะโปรเงินนะครับไม่ใช่โปรสปินนะครับ นี่นะครับเราก็เข้ามาโปรเว็บโปรเงินแล้วนะครับผมจะกดเอาแต่เงินอย่างเดียวนะครับไม่เอาสปินนะครับ เอาแต่เงินว่ามันจะถึงร้อยล้านไหมนะ เดี๋ยวนะครับ ระหว่างรอก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหากใครที่ทำไม่เป็นก็เม้นไว้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหร้อยล้านจริงด้วยผมบอกแล้วครับว่ามันได้จริงครับหากใครที่ทำไม่เป็นก็เม้นไว้นะครับเนี่ย รอช้าทำไมล่ะครับอัพไปหมดเลยครับ ไม่ต้องใช้สปินก็ได้ครับนี่นะครับร้อยล้านนี่นะครับร้อยล้านจริงนะครับไม่ได้ตัดต่อนะครับ นี่นะครับอัพจนมันจำเลยนะครับอัพมันจำทุกอันเลยนะครับ หากใครที่ทำไม ไม่เป็นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากใครที่เม้นไว้ก่อนแล้วก็ผมจะทยอยทำให้นะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้แล้วสองร้อยคน เมื่อวานนี้ก็ทำให้แล้วสองร้อยห้าสิบคนยินดีด้วยนะครับ ผมเอาเงินและสปินตันหมดเลยครับ ถ้าใครอยากได้อีกก็อย่าลืมเม้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้ทุกวันทุกวันเลย ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเนี่ย ไม่ต้องใช้สปริงก็ผ่านได้นะครับด่านเนี่ย เอาแค่เงินอย่างเดียว ถ้าใครอยากได้สปริงก็เม้นบอกนะครับ นี่นะครับอัพจนตันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะไปตีเงินเราหมด ร้อยล้านจริงไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับเนี่ย อัพจนตันไม่ให้เหลือ หากใครทำไม่เป็นก็อย่าลืมเม้นบอกนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ เมื่อวานนี้ผมแทบไม่ได้พักเลยอะ ทำทุกคนเลย
And this time I fear there's no one
หากใครที่ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ผมยังทยอยทำให้อยู่ครับ
got a way of driving me crazy.
ผมยังทยอยทำให้ดูอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจหลอกลวง นี่นะครับ เราก็อัพจนตันแล้วนะครับ เงินเราก็เหลือ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบเก้า สิบแปด ล้านแล้วนะครับ เนี่ย เราก็ผ่านด่านเลยนะครับ แต่ว่าผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผม